ลม ยืนยันตัวตนให้ AI เห็นเนาะค่ะ แล้วค่ะ เวลาหาบ่ยาก บ่คือลูกเรือเนาะ ลูกเรือนี่ โอ้ย จักสิไปอ้อนวอนเพิ่นจั่งใด <laughs> เบิ่งคลิปหมู่จนตาจืดนั่นนะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดเอาเนาะ เอาไปหดผักแล้วบัดทีนี้ <laughs> หดผักรอบบ้านเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจแรงใจดีๆ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบเจ้า ไปเที่ยวงานทาสจักมื้อก่อน จากกระเป๋าอยู่ในพุ้น ตาบ่ดีบ่เห็น ตัวหนังสือก็ลายเบิด <laughs> จักสิไปเว้าว่าจั่งใด ยายบัวมีเทคนิคดีๆ ก็บอกยายไลแหน่ บ่เห็น ตาบ่ดี บ่ได้ใส่แว่น มื้อนี้บ่ได้เอาแว่นออกมา แต่ว่าลูกเรือนี่ โอ้ <laughs> 10 คนก็ยากมื้อหนึ่งนะ <laughs> บ่ถึง 10 พร้อมทั้งลับมีดไปนำล่ะค่ะพี่น้อง แล้วค่ะ เวลาหาบ่ยาก บ่คือลูกเรือเนาะ ลูกเรือนี่ โอ้ย จักสิไปอ้อนวอนเพิ่นจั่งใด <laughs> ได้อยู่ อาทิตย์ละ 100 ก็ยากกัน <laughs> แต่เวลาเป็นกำลังใจยาย ขอบคุณมากๆ ยายก็ไลฟ์ยืนยันตัวตนนะคะ AI เพิ่น ใครหนอ ใครหนอ สวัสดีค่ะ บ่รู้ว่าเป็นไผเนาะค่ะเนาะ คันบ่แม่น มันก็พุ่งพุ่งพุ่งไปเรื่อยๆ แหมค่ะ ก็เลยบ่ได้อิหยัง คือว่าแต่ก่อนนี่ไลฟ์เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็บ่มีผลอิหยัง <laughs> เอาอิหยังล่ะ ของฝาก ของฝากอยู่งานทาสสิเอาหยัง <laughs> เอาอิหยังล่ะ ของฝาก ของฝากอยู่งานทาสสิเอาหยัง เรือยังบ่ถึงอยู่ค่ะ ลูกเรือยังขาดบักหลายอยู่ <laughs> แต่ว่าเวลากายไปหลายอยู่เวลา แต่ว่าลูกเรือนี่ โอ้ <laughs> 10 คนก็ยากมื้อหนึ่งนะ <laughs> บ่ถึง 10 พัดลม ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ เมื่อวาน
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับ สนใจซื้อหอยแมลงภู่นะครับ วันนี้นำหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ มากันใหม่ๆสดๆครับ
กำลังใจยาย ขอบคุณมากๆ ยายก็ไลฟ์ยืนยันตัวตนนะคะ AI เพิ่นเรือยังบ่ถึงอยู่ค่ะ ลูกเรือยังขาดบักหลายอยู่ <laughs> แต่ว่าเวลากลายไปหลายอยู่เวลา วันอาทิตย์กรีดยางมื้อแลงนี่ วันอาทิตย์ก็สิพักไปเที่ยว แต่ก่อนตอนที่ยายบ่ไลฟ์นี่รู้สึกว่า AI เพิ่นบ่เห็นคลิปเฮาเลยเนาะ บัดที่ไลฟ์คู่มื้อนี่ เวลาว่าตัวจริงยายเป็นผู้จั่งซี้ เพิ่นสิได้โย่ลูกเรือมาหา <laughs> แต่ว่าเวลากลายเป็นเท่าตัวแล้ว สิได้ทำตามเทคนิคตามหาลูกเรือนะ บ่รู้สิไปตามจั่งใด แต่ว่าเวลาก็ขึ้นสองสามมื้อก็เป็นหมื่นอยู่เวลา บ่คิดยากดอก วันอาทิตย์ กรีดยางมื้อแลงนี่วันอาทิตย์ก็สิพักไปเที่ยว ยายบัว สวัสดีค่ะ ยายบัว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาให้